สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยโต๊ดกล้านรงค์ครับวันนี้ พาพี่น้องมาชม นะครับคอกไก่ ของเกษตรคอเอียงครับผม ก็ เรียกว่าเป็นนะครับคอกไก่แบบบ้านๆเนาะพี่น้องนะครับผม นี่ก็ เรียกว่าเป็นล็อกเพาะแล้วกันพี่น้องนะครับภาษา คนที่เลี้ยงไก่นะครับตามที่เขาเรียกกันเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นล็อกเพาะไก่ครับ งบประมาณในส่วนนะครับของล็อกเพาะไก่นี่ ไม่เกิน 3,000 นะพี่น้องนะครับหลักๆก็คือสังกะสีนะครับผม ที่ต้องใช้เงินนะครับส่วนมากก็ ผมจะเอาวัสดุที่เหลือใช้นะครับไม้ที่ ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับมาทำเนาะพี่น้อง พามาดูเป็นแนวทางนะครับ สำหรับคนที่ นะครับอยากจะทำล็อกเพาะไก่แต่ก็ ไม่รู้จะเริ่มยังไงเนาะพี่น้องนี่นะครับก็ วางเสาเนาะพี่น้องนะครับผมแล้วก็ ล็อกเพาะก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะฮะ ก็ความกว้างความยาวครับพี่น้อง ของแต่ละล็อกนะครับ นี่ก็จะกว้างประมาณนะครับ ด้านหน้าก็จะกว้างเมตรประมาณ1.50 เมตรพี่น้อง นี่ครับผม1.50 เมตรแล้วก็ ยาวไปข้างหลังนึงก็ประมาณ2.50 เมตรนะครับผม ผมเอายาวหน่อยเนาะพี่น้องแล้วก็กว้างนิดนึงนะครับ1.50 เมตรคูณ2.50 เมตรนะพี่น้องนะครับผม นี่นะครับก็ เป็นล็อกเพาะไก่แบบบ้านๆนะครับประหยัดต้นทุนพี่น้อง บางคนก็ทำหรูหราเลย นะครับก็ตามทุนตามงบนะครับผม บางคนนี่เขา วางเสาเหล็กโครงเหล็กเลยนะพี่น้อง นะครับแล้วก็ใส่ลูกกรงแบบ เหล็กแบบลวดไปเลยนะครับอันนั้นก็ ถือว่าดีนะพี่น้องถือว่ามาตรฐาน นะครับสำหรับล็อกเพาะไก่ก็ จะกันได้ดีในเรื่องของสุนัขนะครับผมที่จะมากัดไก่เราเนาะ นะครับผมหรือว่าในการที่ ลูกไก่เราจะหลุดออกมานี่ก็ น้อยนะครับและความคงทนก็จะ ดีกว่านะครับผม ของผมนี่ ส่วนมากแล้วก็จะเก็บวัสดุเหลือใช้นะพี่น้อง นะครับมาทำเป็นล็อกเพาะไก่ ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องงบประมาณไม่เกิน 3,000 นะพี่น้อง นะครับอันนี้ผมทำคนเดียวนะครับผม นี่ทำคนเดียวนะครับ ในส่วนของล็อกเพาะไก่นี่ ทำคนเดียวหมดเลยพี่น้อง นะครับก็ก๊อกก็แก๊กทำ นะครับทำไปเรื่อยๆนะพี่น้อง แต่ก็ไม่นานนะครับผมใช้เวลา2วันในการทำล็อกเพาะนะครับผม นี่นะฮะ4ล็อกนะพี่น้อง นี่นะฮะ4ล็อก ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะพี่น้อง นะครับผม นี่สำหรับคนที่รักนะครับในกีฬาไก่ชน แล้วก็เป็นแนวทางพี่น้อง บางคนนี่อยากทำนะครับแต่ว่า ก็อาจจะมีข้ออ้างนิดนึงเนาะนะครับผมว่า ไม่มีต้นทุนหรือว่าต้นทุนนี่ น้อยนะครับผม จะทำได้ยังไงเนาะนะครับผมก็พาพี่น้องมาดูนะครับ นี่นะฮะก็ พ่อพันธุ์ หลักนะครับที่ทับอยู่ตอนนี้นะครับผม เจ้า3,000นะครับผม เป็นชื่อเนาะนะครับ ก็ มีคนขอซื้อ 3,000 ไม่ขายพี่น้อง ก็ไปชนก็ตัวนี้ จะเป็นพม่านะครับผม พม่าที่ไว้ตีเชิงนะพี่น้อง นะครับผมก็ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์หลักที่ไว้ที่นี่นะครับผม เพาะไก่นี่ก็มีเพาะที่บ้านไว้ ส่วนหนึ่งเนาะนะครับผม แม่หลักผมก็จะเป็นแม่จุกทอง นะครับผม นี่ให้ดูรูปนะครับแม่จุกทองครับผม ก็เป็นแม่พันธุ์หลักนะครับอยู่ที่บ้านก็ตอนนี้ทับกับนะครับเจ้าเยียแดงเนาะพี่น้อง ให้ดูรูปนะครับ ทับไว้ที่บ้านนะครับ เป็นบางส่วนนะครับผมแล้วก็ อยู่ที่กระท่อม น้อยคอยเทินนะโอยองนี่ก็ส่วนหนึ่งนะพี่น้องนะครับผม แต่ว่าลูกไก่นี่ผมก็จะคัดแยกมาไว้ที่นี่นะพี่น้อง นะครับผมลูกไก่ก็จะคัดแยกมาไว้ที่กระท่อมนะครับผม ก็มีแบ่งปัน ในราคาย่อมเยานะพี่น้อง ล่าสุดก็ ช่วงโควิดก็ผมก็จำเป็นต้องขายนะพี่น้อง ก็ส่งไป1ตัว เจ้าเทานะครับพม่าก๋อยก็ 2,000 บาทนะครับรวมส่งเนาะ ก็ในราคาย่อมเยาพี่น้อง ก็มีทุกราคา เริ่มต้น500 บาทพี่น้องนี่นะครับพวกตัวเล็กๆนี่500 บาท นะครับผม ส่วนตัวใหญ่นี่ก็สตาร์ท1,100นะพี่น้อง ถ้าเตะแล้วคัดแล้วนะครับก็ คัดผ่านนี่ นะครับผม สตาร์ท 1,500 นะครับคัดผ่านเนาะ ไก่ที่คัดผ่านแล้วสตาร์ท 1,500 นะครับผมตัวไหนเบอร์แข้งดีๆมีแววมีอนาคตก็ 2,000 พี่น้องก็ถือว่าเป็นราคาที่ แตะต้องได้แล้วก็ราคาเบาๆนะพี่น้อง นะครับผม ก็ผมแบ่ง ไปเรื่อยนะครับแบ่งให้พี่น้องที่รักไก่ชนนี่ ไป เรื่อยๆนะครับตามที่ จะมีเนาะนะครับผมลูกไก่โตก็ คัดผ่านก็ แบ่งไปเล่นกันครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่ค่อยมีเวลาเล่นเนาะผมก็จะเพาะ นะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องอยู่ที่บ้านอีกเยอะเลย นะครับยังไม่ได้คัดแยกมาเนาะพี่น้องอันนี้ก็ แยก คัดมาแล้วนะครับก็แยกมาไว้ที่นี่เนาะนะครับบางส่วนก็ขายเป็นเนื้อก็มี นะครับบางทีเยอะจัดก็ ตัวเมียก็ ขายเนื้อไปพี่น้อง นะครับ หรือเก็บไว้นะครับทำอาหารเองเนาะ เก็บไว้เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องนะครับส่วนตัวผู้ก็คัดแยกมาไว้นะครับที่กระท่อมนี่ก็ หลายตัวนะครับตอนนี้ก็ชุด หลักๆผมนะครับก็ แม่หลักก็จะเป็นแม่จุกทองนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดูเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็บวกกับเยียแดงนะครับผม สถิติ3ไฟนะพี่น้องไม่เกินอัน2สักตัวคู่ต่อสู้ นะครับยืนไม่ได้ถึงอัน2สักตัวนะพี่น้องก็ ให้ลูกดีเกรดดีช่วงนี้ นะครับยังไงเดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวพาไปดูที่บ้านเนาะนะครับผม หรือว่าผมคัดแยกไก่มาไว้ก็ เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องดูอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับผมอันนี้มาดูเป็นแนวทาง มาดูล๊อคเพาะไก่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องอันนี้ก็ต้นมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมนะพี่น้องแต่ไม่ใช่บ้านแพ้วนะครับ <laughs> เอาเป็นมะพร้าวน้ำหอม ที่เอามาจากบ้านยายเนาะนะครับผม ก็ ต้นนี้นี่2 ปีแล้วพี่น้องสวยงามเลยนี่2 ปีขนาดนี้นะพี่น้อง ก็ถือว่าต้นสมบูรณ์นะตัวนี้ นะครับผมน่าจะไม่เกิน3 ปีก็ อาจจะได้ กินลูกนะพี่น้องนี่ครับต้นสมบูรณ์ดีมาก ก็เป็นแนวทางสำหรับนะครับ พี่น้องที่รักการเกษตรพี่น้องที่รักนะครับในกีฬาไก่ชนเนาะ นะครับนี่ล๊อคเพาะไก่แบบบ้านๆพี่น้อง ก็ เศษไม้นะครับที่เราไม่ได้ใช้นะครับหรือว่าจะเป็นใครที่มี ไม้ยูคาลิปตัสนะพี่น้องนี่ ก็ไม้ยูคา ก็เอามาเสริมนะพี่น้อง อยู่ในร่มก็ แข็งแรงเหมือนกันนะครับไม้ยูคานี่ ถ้าไม่โดนแดดโดนฝนนี่ แข็งแรงพี่น้อง ใช้ได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ล๊อคเพาะไก่นะครับ1.50 เมตรคูณ2.50 เมตร ให้มันกว้างนิดนึงนะพี่น้องนะครับแล้วก็ เราจะได้นะครับมีล๊อคเพาะไก่สำหรับเพาะไก่ชนที่เรารักนะพี่น้องสายเลือดที่เรา นะครับมั่นใจนะครับแล้วก็อยากพัฒนาต่อ นี่นะครับ งบประมาณไม่เกิน 3,000 นะพี่น้องตรงนี้ เพราะว่าผมไม่ได้จ้างช่างนะครับผมทำเองเลย นะครับก็ทำเองหมดนะครับผม ก็ที่ซื้อหลักๆก็จะเป็นสังกะสีนะพี่น้อง แค่นั้นนะครับ นี่ข้างใน ตัวกระเบื้องนี่ก็ เหลือใช้นะพี่น้อง ก็คือ เปลี่ยนจากบ้าน เปลี่ยนหลังคาบ้านนะครับจากกระเบื้องไปเป็นสันไทยก็ มีเศษกระเบื้องเหลือผมก็เอามาวาง กั้นล็อกนะครับนี่อันนี้ก็สังกะสีเก่านะพี่น้อง นี่ก็ชุดคุณภาพนะครับชุดนี้ การันตีเบอร์แข้งนะพี่น้อง แต่ว่า จะมีตำหนิในเรื่องของหัวแตกเยอะพี่น้องโอ้โหตีกัน ชนกันดีเหลือเกินพี่น้องโอ้แก้ปัญหา ยากนะครับในเรื่องของไก่ชนกันนี่บางทีเราไม่ได้อยู่เนาะ นะครับผมก็เตะกัน อุดหลุดอาดลาดพี่น้องหัวแตกหัวอะไรไปบ้าง ก็ไม่เป็นไรเนาะ นะครับผมก็ถือว่าเลี้ยง ในแบบบ้านๆก็ เป็นเรื่องธรรมดานะพี่น้อง บางคนนี่ซื้อไก่โอ้โหหาแต่ตัวเก่งๆนะพี่น้อง ราคา 1,500 2,000 นี่ว่าแพง นะครับผม ก็ ถ้าเปรียบใน นะครับราคาของคนเพาะ 1,500 2,000 ไม่แพงนะพี่น้อง นะครับไก่นี่กว่าจะจับได้กว่าจะเตะได้กว่าจะซ้อมได้นี่พี่น้อง ต้องใช้เวลา 7-8 เดือน อย่างต่ำนะครับ 7-8 เดือนนะพี่น้อง กว่าจะจับมาคัดดูได้นะพี่น้อง ใช้เวลาเยอะนะครับแล้วก็อุปสรรคในเรื่องของ การรอดชีวิตนะครับหรือแม้กระทั่ง ในการชนกันนี่ครับ สำคัญนะพี่น้องบางตัวหัวแตกหัวฉีกนี่ เป็นตำหนินะครับก็ไปชนไม่ได้เนาะบางตัวนี่หัวบาง แตกแล้วมันหัวบางนะเราไม่ได้จับเย็บก็ ตรงแผลแตกนี่มันจะบางนะพี่น้องก็ไม่สามารถชนได้เนาะ บางตัวก็ป่วยตายพี่น้องบางตัวก็หมา บางทีก็หมานะพี่น้อง ก็เป็นอุปสรรค ของคนเลี้ยงไก่อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับถ้าพูดถึงหมานี่ ก็โดยส่วนตัวผมก็รักหมานะพี่น้องแต่ว่า ถ้ามากัดไก่เราก็ไม่ไหวนะบางที <laughs> โอ้ก็ ไม่ใช่ง่ายๆนะพี่น้องนะครับไก่นี่ 7-8 เดือนนะครับ กว่าจะได้ขายนะพี่น้อง อยู่ๆมากัดตายนี่ โอ้โหคนเลี้ยงก็ อารมณ์เสียเหมือนกันเนาะคนเลี้ยงไก่ชนก็ จะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีเนาะพี่น้อง ก็ หลายๆคลิปนะครับผมพาไปดู พื้นที่นะครับโดยรอบมาบ้างแล้ว นะครับ ก็คลิปนี้ พามาดูคอกไก่ล๊อคเพาะไก่นะครับเป็นแนวทางเนาะ นะครับผม เป็นแนวทางสำหรับ คนที่กำลังมองหาคอกไก่แบบบ้านๆนะพี่น้อง ต้นทุนต่ำนี่ ก็แนะนำเลยพี่น้องนะครับก็มีเศษไม้เศษอะไรเหลือก็เอามาตีตีแปะๆนะพี่น้อง ลดต้นทุนของเรานะครับในยุคของ โรคระบาดแบบนี้นะครับการใช้จ่ายก็เราก็ต้องคิดเยอะๆ เพราะฉะนั้นนะครับการที่เราจะทำอะไรก็ เซฟในเรื่องของงบประมาณก็จะดีนะพี่น้องนะครับก็ นี่ก็จะประหยัดต้นทุน ส่วนมากแล้วก็จะเป็น วัสดุเหลือใช้นะพี่น้องเศษไม้เศษอะไรต่างๆนี่ก็ เอามาทำเป็นล๊อคเพาะนะพี่น้องเอามาทำเป็น คอกเป็นที่นอน นะครับของไก่เราเนาะ นะครับผม ก็พาพี่น้องมาดูประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับหรือว่า นะครับดูแล้วนะครับรู้สึกชอบอกชอบใจ <laughs> ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากนะพี่น้องนะครับก็จะพามาดูในเรื่องของการเกษตรนี่แหละเกษตรแบบบ้านๆ เกษตรคอเอียงนี่แหละพี่น้องนะครับผม ยังไงขอจบคลิป นะครับขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนเนาะมีความสุขมากๆนะครับดูแลสุขภาพ นะครับในยุคของ โรคระบาดแบบนี้ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันพี่น้อง จบคลิปกับนะครับพ่อพันหลักตอนนี้เจ้า 3,000 นะพี่น้อง พม่าตีเชิง นะครับมีความสุขทุกท่านทุกคนวันนี้ผม โต๊ดกล้านรงค์เกษตรคอเอียงนะครับผม ต้องขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ